มันจะมีได้ไงวะลิเกบ้านเรามึงก็พูด
มีดิโถ
เฉยๆวะ
เทสลามาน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 า ลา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 สลัมมานาบังจะมาบอกให้สลัมมานาจะมาบอกให้
มึงเล่นลิเกกัน
ลิเกมันก็ต้องออกแขกก่อนไงแม่
กูคำคนตี
แม่นั่งก่อนนะจ๊ะ
ตัวเรามีนามว่าเอ็มน้อยร้อยลีลา
ส่วนผมมีนามว่าก๊อฟน้อยร้อยลีลา
ของพี่
ขอยืมก่อนได้ไหม
ไหนว่านางเอกอ่ะ
นี่ไงแม่นางเอก
โอ้โห นางเอกมึงอ่ะนะ
นางเอกแม่นางเอกสวยแม่
สวย จุกนั่งไม่เป็นอย่างนี้เนี่ย
ก็เอ็มไอ้ก๊อฟมันสิแม่หนูบอกไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นก็ชวนหนูเล่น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 หนูนั่นแหละแม่ดูหน้าดูนี่เละไปหมดเลย
เห็นแล้วลูกแม่ดูแล้วแม่เข้าใจมึง
หมดแล้ว
เหี้ย สงสาร นางเอกไม่เคยแปรงฟันเลยแปรงฟันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อวานก็แปลงนะคะคุณแม่
มึงอาจจะแปรงฟันไม่สะอาดพอ ปากเหม็นขนาดนี้มึงเอานี่ไปใช้เลยยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร
ดูแลเหงือกและฟันให้สะอาดด้วยยาสีฟันดอกบัวคู่ สูตรเกลือสมุนไพรดีกรีรางวัลเหรียญทองระดับโลก ที่รับรองว่าช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุหนึ่งของสุขภาพเหงือกส่วนหนึ่งของโรคปริทันต์ได้จริง โดยใช้ควบคู่กับการรักษาจากทันตแพทย์ โดยงานวิจัยนี้อยู่ภายใต้การดูแลของทันตแพทย์ระดับศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยมหิดลและมหาวิทยาลัยรังสิตร่วมกับหน่วยงานภายใต้สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ รับรองว่ามั่นใจได้เลย สูตรนี้เขาผสานสองพลังธรรมชาติคือเกลือและสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการลดการสะสมของแบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุของฟันผุคราบจุลินทรีย์และกลิ่นปากอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะมีเทคโนโลยีขจัดกลิ่นปากจากญี่ปุ่น กลิ่นหอมละมุนและผ่อนคลาย รสชาติกลมกล่อมไม่เฟื่อนไม่แสบปาก เพราะใช้ส่วนผสมของน้ำผึ้งและดอกไม้ขาวอ่อนทำให้เราใช้ยาสีฟันได้ง่ายขึ้น
ตียังไงคะสอนหน่อยได้ไหมคะ อุ้ยอยากโดนระนาดรูด อุ้ยรูดมือรูด
แม่ หนูแปรงฟันเสร็จแล้วยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรมันดีมากเลยนะแม่ช่วยปากสดชื่นยังช่วยบรรเทาอาการโรคเหงือกด้วยนะแม่และยังมีส่วนผสมของสมุนไพร7ชนิดด้วยนะแม่มีข่อยมีแก้วมีพญายอด้วยนะแล้วยังมีเกลือใบบัวบกว่านหางจระเข้มังคุดด้วยนะแม่แม่พาหนูไปซื้อหน่อยสิ
ไม่เอากูจะอยู่กับมือระนาดตีระนาดเก่งมาก
โอ้โห
เลือดระนาดขนาดนี้ท่านลูกกูจะ เฮ้ยกูไม่เอาแล้ว
ทำไม
กูกลัวไม้ระนาดเพราะรัวไม่ได้หยุดเลย